มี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  มีตัวนึง มีตัวนึงนี่
โอ้มาแล้วครับ
เอาพี่อ่ะ
กา
ที่ดำมีเต็มเลยมีตัวนึง
ฮะ
มีตัวนึง
ฮะ
อีต่อดูพี่มุดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ
อยู่nó sao đấy
เดี๋ยวเดี๋ยว
ngã ra to
เอ้ย
นี่ต่อต่อ
ฮะ
แม่ต่ออยู่
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ
หมดเลย
สองโลกว่าครับ
แต่ใครไม่ที่นานเนี่ย
เออ
อ๋อติดต่อตรงนี้มันลอยเนาะ
นู่นมี
เหรอ
<laughs> ลูกพี่อยู่นี่
จับขึ้นมาจับไปเยอะ
นี่ไงติดต่อไอ้กิ่งอยู่เนี่ย
โอ้
ขายลอย
เออได้ ไอ้กูง้าไปยาวไอ้ มาครับอยู่ไปไหนหรอวะ
ไม่ถ่ายมั้ง
นู่นนู่นนู่นอยู่มุมนู่น
โอ้ ตัวมันใหญ่วะ
นี่ครับอีกหนึ่งตัว ปลาแรดครับ <laughs>
ที่กองนี้ยี่เดียว
รอบที่สองก็ได้อีกสองครับ แต่ตรงโน้นติดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเรือ
ติดข้างหน้า
อืม
อะไรอืมอืมแจกกัน
นี่ไงตัวนี้ มีตัวนี้
โอ้นี่ไง
โอ้นี่ตัวนี้ทนนะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ตีอยู่ต่อ
เอายัง
ยัง
ยังติดต่อ
มุด
นะครับปากกาแต้มที่ห้าครับ
เดี๋ยวนะไม่ถึงเลย
อยู่ดิ
เดี๋ยว
เลี้ยวไป
โอ้เดี๋ยวมาแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ว่าต่อยังบาดกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโตไม้กี่ไม้เออเย่
มีปลามีปลาติดอยู่
โอ้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปนะ มามา
มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม ปากกาครับ
มามีมีมี
โอ้ยโอ้สบายสบาย โอ้สองโอ้ มาแล้วครับสองแล้ว
สีดำดิ คลีนนั่นไป
ถามหาสวายเจอแล้วเห็นไหม
นั่นนั่นไปสักเลย มาอีกลูกพี่
ติดต่อติดต่อ
เนี่ย มาอีกมามุดดิ
ฮะ
มุดดิ
เนี่ย
อยู่
อยู่ใต้น้ำนะ
นักประดาน้ำมุด
เนี่ยกางเกงจะหลุดตูด
มาแปะ กินนิดดอก สิเดียวเลย อุ้ย
โอ้
ใช่ว่าขวาเท่าได้เลยดิ เจ้า เท่าไหร่นี่รีบไปเอาไปทา
ว้า
ไอ้กลวยว่ะพี่
ทำไมน้ำตื้น
หัวหมดตื้นเนี่ย หูปิ้งปิ้งเลย
หูปิงปิง
นี่
โอ้ย เจ้าหูเยอะยิ่งหาย
รอดิ ตุเรียบลุย
ตอนติดเหรอ
ใช่ไม่ติด
ติดละ
หมดแล้ว